มนตรีชนะชัยวิบูลย์รัตน์ประธานคณะกรรมการเขต สุขภาพเพื่อประชาชน
ไอ้อย่างอื่นเนี่ยบางทีอาจจะได้เงินเชื่อ แต่การท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้คือเขาเอาเงินสดนะฮะมาใช้ในจังหวัด ทำยังไงนะฮะเราจะให้นักท่องเที่ยวมา ได้ยอนะครับนะฮะขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
5 4 3 2 1 โอ้ยประทัดดังมากเลย ปัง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 ประทัดดังมาก
เอาเลย ใช่หรือเปล่า อ้าวสวัสดีพี่โอ้ไม่รู้มา
นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับวันนี้จะมีกิจกรรมอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านใดที่มาแล้วนะครับอยากรู้เรื่อง วิธีการวัดดินนะครับแบบเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ปักลงในดินแล้วสามารถที่จะบอก
คนที่เขารู้เนี่ยเขาจะรู้ว่าเขา
มีจาก
จะไปทำอะไร
ถูกต้องนะครับโอกาสที่เรียนเชิญน้องโยอยู่ที่ฐานเลยนะครับ เราจะบอกการเรียนรู้นะครับบอกขึ้นมาในโทรศัพท์ท่านเลยนะครับ คนไปลบ สภาเกษตรกรนะครับสภาเกษตรกรนะครับคนไปลบนะครับ
จะทำอย่างไรอยากให้ทางนี้มาช่วย นี่ต้องอย่างนี้ ข้าวเกรียบตั๊กแตนเนี่ย
ที่บอกไม่มีอย.ก็พยายามไปดูว่าจะไปสนับสนุนเขายังไงให้เขา มีอย.อย่าง อาคารที่ดี
ยืนว่างๆเนี่ยนะคิดว่าดีต้องยืน
เก็บเมื่อเช้าเลยค่ะ รบกวนไปลงทะเบียนรับปุ๋ยหน่อยได้ไหมคะ
ด้วยมาแทน
ที่เปิดของ FP ของเราในวันนี้นะคะท่านที่ลงทะเบียนนะคะรบกวนลงทะเบียนทางด้านซ้ายมือนะคะแจกตรงนี้เติมอากาศนะคะ
9 ฟองนี้มาขามปีนะเข้าปีเหลือ
ไปไว้ที่ ที่บ้าน
วันละ13
ไปที่บ้านได้เลยไม่ได้ปุ๋ย นะ
มันมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไม่ใช่เพียงแค่ซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่แล้วมาบอกเป็น
จากเดิมที่คุณใช้สารเคมีอยู่แล้วก็ จะมาใช้แบบว่าอะไรนะจะมาเข้าร่วมกับเกษตรอินทรีย์ต้องทำยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ